สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุลพัฒน์สอนมณีจินดา ครูพลอยค่ะ เป็นครูโรงเรียนบ้านนามกุย วันนี้ครูพลอยมีสื่อนวัตกรรมมานำเสนอ มีชื่อว่า ครึ่งวงกลมพาสร้างมุมค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
รูปครึ่งวงกลม 2. บัตรที่แสดงตัวเลขบอกขนาดของมุมต่างๆ จุดประสงค์ในการทำสื่อนวัตกรรมชิ้นนี้ขึ้น เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ในการสร้างรูปสามเหลี่ยมที่เข้าใจและง่ายยิ่งขึ้น สามารถบอกชนิดของมุมได้ และสามารถเข้าใจและบอกขนาดของมุมชนิดต่างๆได้
สำหรับวันนี้ครูพลอยก็มีสื่อมานำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าสื่อที่ครูพลอยมานำเสนอในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณครูท่านอื่นๆนะคะ ไว้พบกับครูพลอยใหม่ในหนึ่งเดือนหนึ่งนวัตกรรม ผ่านช่องทาง YouTube โรงเรียนบ้านนามกุยใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ